สองป่าเลยนะครับ ป่าที่หนึ่งก็คือป่าบ้านคณานะครับ ป่าบ้านคณาก็ไม่ค่อยมีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็เลยนิดนึงนะครับ มีแค่นิดเดียวนะครับ เราก็เลยไปป่าที่สองนะครับ คือป่าจรัญ อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ เราก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากไปดูคลิปบางช่วงนะครับ ที่เราถ่ายนะครับ คลิปบางช่วงเนาะนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีเห็นเห็ดเยอะนะครับ ก็เลยรีบเก็บนะครับ พอดีเรามาไกลเนาะ ก็เลยรีบเก็บก่อนมันจะค่ำก่อนนะครับ เราขับรถมาก็เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วแหละนะครับ เราก็เลยรีบเก็บนะ นี่ฮะ เบี้ยเล็กๆ โอ้ สวยอร่าม เหลือง นี่ อ่ะ สรุปแถวนี้เด้อ อ่ะ สรุปเด้อพี่น้อง นับแล้วครับ แม่บ้านนับแล้วครับ
7 8 9 10 11 12 13 14 15
15 ครับ ทุกคนนี่ ถ้ามันออกมาแบบนี้เนาะ เรียงรายเนาะ สวยเลยครับ กองนี้ 15 นะครับ นี่ฮะ กองนี้ 15 นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้านล่างด้วยนะครับ ทางช่องสมศักดิ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาเยือนถิ่นนะครับ ป่าบ้านคณานะครับ เราลองมาหาเห็ดเนาะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกเยอะเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เรามาถึงป่าคณาแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ ป่าบริเวณป่าคณานะครับ วันนี้เราก็จะมาลองหาเห็ดดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ รอติดตามรับชมนะครับ ว่าวันนี้เราจะหมานหรือไม่หมานนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ รอติดตามคลิปเต็มๆของเราได้นะครับ ไป เจอกันที่ป่าคณาครับ ด้านในเลย ไป อ่ะ พี่น้อง นี่ฮะ เข้าป่ามาปุ๊บเห็นเลยนะครับ นี่ครับทุกคน เห็ดระโงกนะครับ ระโงกเหลือง โอ้ สวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวหาต่อนะครับ นี่ฮะ กำลังสวยๆเลยพี่น้อง อ่ะ นี่ครับทุกคน โอ้โห กำลังเป็นไข่เลยพี่น้อง นี่ ระโงกนะครับ นู่น สองอัน กับแม่บ้านอีก นู่น สามครับ ไข่ตัวนี้นะ เห็นสามเลยครับ นี่ฮะ มาปาดดูนะครับ เผื่อจะเป็นระงากเนาะ อันนี้ระโงกนะครับ สามไข่เลยครับ อันนี้ก็ไข่นะพี่น้องเด้อ นี่ทุกคน ไข่ไข่นะครับ อันนี้ไข่กำลังงอกออกมานะครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง อ่ะ จัดเลยครับ แม่บ้าน สวยๆ โอ้โห ฟังเสียงปาดขาพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้องเห็ดผึ้ง อ่ะ ตัดเลยครับ โอ้ จับคักแท้ มึง นี่ครับพี่น้องแต่เสียดายเนาะเอาไปเลยครับ เสียงปาดขาครับอ่ะแม่บ้านเจออีกแล้วครับนี่ฮะ อยู่ไกลเนาะค่อยว่ากันนะครับนี่ฮะดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ มันขามเนี่ย เห็ดผึ่งขาลาย อันนี้ดอกหนึ่งครับ เจอจุ่มนี้ครับ3-4 ดอกพี่น้องนี่ฮะอ่ะหาต่อครับ อ่ะนี่ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้เด้อนี่ โอ้โห นี่ เห็ดผึ้งเนาะแต่ไม่รู้เห็ดผึ้งอะไรนะครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับ เนี่ยขา พี่ เนี่ยโอ้โห สวยๆ อ่ะนี่ฮะสองดอกครับ นู่นดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ ดูขาเขา ขาเห็ดชนิดนี้ขาแข็งเลยพี่น้อง เนี่ยสองดอกครับเน้นๆอ่ะดอกนี้พี่น้อง
ตี
ย้อนแสง ย้อนแสงนิดนึงครับนี่ฮะอยากอย่างใหญ่เลยครับ นี่ฮะ เน้นๆครับ หายขา อ่ะนี่ครับทุกคนกำลัง งอกออกมาเด้อทุกคนเอ้ย นู่นอีกดอกหนึ่งครับ ระโงกเหลือง นู่นครับมองไปไกลๆครับ โอ้ไข่ครับนี่ไข่ระโงก อ่ะนี่ครับ ระโงกเหลืองเลยพี่น้องเด้อเจอเรียงรายเลยนะครับ ฮะอีกดอกหนึ่งนะครับให้ดูครับ นู่นที่เห็นขาวๆไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ให้ดูและให้ชมกันนะครับ นี่ดอกหนึ่ง มาอีกนี่ฮะ ไข่ นู่นอีกพี่น้อง นี่ นู่น เรียงรายเลย อันนี้มันเขี่ยจนออก
เนี่ยกระเด็น
นี่ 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 นี่กำลังออกพี่น้อง เขี่ยหา เนี่ยดูมุมนี้พี่น้องนู่นไกลๆเหลืองๆอลาม กำลังโผล่พี่น้องเอ้ย มีสองดอก มานี่อีกสองดอก ไปนู่นอีก นู่นอีกครับ นี่ฮะ ไข่อยู่จุ่มเดียวพี่น้องเอ้ย เกือบ 20 ไข่นะครับ เนี่ย ทำดอกมาแบบนู่นนะพี่น้อง นู่น ผมว่าโอ้โหสวยเลยนะครับ เรียงรายเลยนะครับ นู่นอีกดอกหนึ่ง อ่ะ นี่แม่บ้านกำลังเก็บอยู่นะครับ ไข่เห็ดระโงกนะครับ ไม่ใช่ระงากเด้อพี่น้องเด้อ ระโงกของแท้เลยครับนี่ พอเราเห็นตัวที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย เนี่ย ตัวที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ จุ่มเดียวครับ 10 กว่าไข่ เกือบ 20 นะ <laughs> นี่ฮะ เจ็บอยู่นะครับ ระโงกเหลือง ไม่เอาตอนนี้ก็ไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย นะฮะ หายหมดแน่นอนนะฮะ นี่อีกสองไข่ นี่ฮะ สองไข่ เหลืองๆ <laughs> นี่ฮะ เบี้ยเล็กๆ โอ้ สวยอร่าม เหลือง นี่ฮะ อ่ะ สรุปแถวนี้เด้อ อ่ะ สรุปเด้อพี่น้อง นับแล้วครับ แม่บ้านนับแล้วครับ
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
15 ครับ ทุกคนนี่ ถ้ามันออกมาแบบนี้เนาะ เรียงรายเนาะ สวยเลยนะครับ กองนี้ 15 นะครับ นี่ฮะ กองนี้ 15 นะครับ อ่ะ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันต่อไป อ่ะ สรุปผลงานนะครับ วันนี้เราก็ไปสองป่าเลยนะครับ ป่าที่หนึ่งก็คือป่าบ้านคนานะครับ ป่าบ้านคนาก็ไม่ค่อยมีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็เลยนิดนึงนะครับ มีแค่นิดเดียวนะครับ เราก็เลยไปป่าที่สองนะครับ คือป่าจรัญ อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ เราก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอดีเห็นเห็ดเยอะนะครับ ก็เลยรีบเก็บนะครับ พอดีเรามาไกลเนาะ ก็เลยรีบเก็บก่อนมันจะค่ำก่อนนะครับ เราขับรถมาก็เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วแหละนะครับ เราก็เลยรีบเก็บนะครับ นี่ครับคือผลงานนะครับ ตากล้อง นี่ฮะ อันนี้เป็นเห็ดระโงกนะครับ กำลังสวยๆ เลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะ ยังไงก็ฝากถึงนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่จะมาเก็บนะครับ ก็มาเก็บได้นะครับ ช่วงนี้ก็เห็ดกำลังเริ่มออกแล้วแหละนะครับ มีหลายชนิดเลยนะครับ เห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดผึ้งนะครับ มากันได้นะครับ นะครับ อ่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เราก็จะมาเก็บอีกนะครับเพราะว่าอีก 2-3 วันนี้ สมศักดิ์ติดภารกิจนะครับน่าจะมาอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์นะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับนี่ครับคือผลงานของเรานะครับส่งงานแล้วแหละนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วแหละสวัสดีครับ